เอาเด้องวดนี้เป็นงวดที่สามแล้วพากันค่อยเฮ็ดค่อยทำเอา อันนี้หลายเฝ้าคุบแห้งหลายเด้อ
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้มาตามนะครับผม ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้ากันนะครับผมเนาะหลังจากให้เก้าหนึ่งนะครับผมเก้าหนึ่งนะครับตอนนี้เนาะพี่ตองเนาะ
ออกมาจากคนละในป่าพุ่น
ปาดคอมันคักก็เก่าแถวบาน
ย่างมาแล้วใส่เมื่อกี้นี่
มาจากในป่าพุ่นละไปหาหมู
ใส่ หาหมู
หาหมู
เออ
อยู่
มันยังเรียนเต้นน้องๆ
มาแต่ไอ้มันแต่พ้นต้นควายเป็นเตี๋ย
อืมคนก็ค่อยอยู่ละ
ปลาที่ปีนนำๆอยู่ข้างหลัง
ไอ้ยังไงอันไหนอยู่ข้างหลังนะ
จัก
โอ้คนค่อยอยู่ละ
ฮะ
เรายางมาจากหัน
ไป หาเสี่ยวอยู่ พ้นต้นควายเตี๋ย
อืม
เอา
ไปพุ่นละมาได้พุ่นละ
อ๋อหอยคอเขาแค่บัดทีเนี่ย
หมูหาพวกพุ่นละโอ้
แต่ปราสาท
เอา
ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้างวดที่แล้วให้เก้าหนึ่งเก้าสอง ให้แค่สองหาง
ให้แค่สองหาง
เข่าเก้าหนึ่งตรงๆเลยแบบไม่ต้องกลับ
งวดก้อนพุ่นให้บักเสากุ้น
บักเสากุ้น
บักศูนย์เก้า
บักศูนย์เก้า
เต็มเต็มคือกัน
ถือสองงวดซ้อนนะครับ
สองงวดติดแล้ว
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้จะได้เป็นตัวอะไรกันนะครับ
ไป ไปไปนั่งพุ่นไปยัง พุ่นบ่
ไปเก้าอี้พุ่น
คุณ
สวย
ไป
ไป
ประคำไหม
เอาเอาไปไปนั่งพุ่นไป
ไปทางไหน
นั่งอยู่ต่อเด้อ
ไปตอง
ไม่ว่าให้ได้เด้อยังฝันว่าได้ซักปลาวันนี้
เป็นยังไงงวดนี้พี่ตองเอ้ย
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
มันว่าได้ซักปลา
จะเฝ้า
เออ
ฮะ
ขอเวลานอกก่อนหน่อยหนึง
นั่งก็ไปหมดเลยบ่เอาไว้
เออ คนนี้ คนมีคนโอนมาไหมอีก
เออมันได้
คุณยุพาสุขสว่างเอ่อคุณยุพาสุขสว่างเนาะคนโอนมาให้ภายในห้าร้อย
โอ้
เออโอนมาทางผ่านทางผมนี่แหละแล้วก็คุณ งบน้ำอ้อย รัตนวรสุด สามร้อย ทั้งเบิดแปดร้อยบาทสองคนเพิ่นโอนมาให้เอามอบให้พ่อใหญ่เลยเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะว่า บ่เอามามอบให้ <laughs> ต้อง
ว่าที่บ่เห็นว่าที่
ให้เป็นหลักฐานนี่ครับอ่ะนี่นะ
เออเออ เอานี่
เออ
เอา
แหละเป็นหลักฐานเด้อ
เอา อวยพรให้เพิ่นแหน่จักหน่อย
เอาได้รับแล้วเด้อทีนี้
คุณยุพาสุขสว่างห้าร้อยบาทคุณงบน้ำอ้อยรัตนวรสุดสามร้อยบาท
เออ
เอา
ขอให้มีโชคต่อๆไปเรื่อยๆไปเด้อบ้าน
เอาสาธุสาธุเอาบันต่อเลยเด้อ
บุญกุศลขึ้นไปเรื่อย คืนวานนี้ ฝันว่าได้สักปลาเที่ยเดียว ถือสามตัว
อ่ะนะครับพี่น้อง
ตัว
เอฟซีทุกคนเนาะ
ตัวหนึ่งอ่ะเป็นกบ
ที่รอความฝันเราอยู่
ที่นี่ก็ตัวหนึ่งมันปลานี่แหละตัวหนึ่ง ก็เลยว่าที่จดไว้ละว่าว่าได้จดมันเป็นลืม ได้เอียนตัวหนึ่ง เอียนมันติด
อืม
สักเทียเดียว
เป็นหนึ่ง เออสักเที่ยเดียว
ได้ทั้งปลาได้ทั้งกบได้ทั้งเอียน
เออ เออถือว่าเป็นมันจะเป็นเลขสามตัว
เอา
แล้วก็ดึงใส่กันเอา
ตีแบบไหนเนาะ
ได้ปลาได้กบได้เอี้ยน
เออ ว่าได้เก้า แปดหนึ่ง
ได้เก้าได้แปดได้หนึ่งบ่
เออได้เก้าได้แปดได้หนึ่ง หรือมันจะออกแปดหนึ่งหรือแปดเก้า นี่แหละดึงใส่กันเอาตัวนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวว่าความฝันไหมอีกจะครั้งหนึ่งครับ
บอก
พ่อใหญ่ ฝัน
ฝัน ว่าได้ไปซักปลา
ฝันมาไว้เอา สมวกนี่ไปสักปลา
เออ
สักเทือเดียว
ซักเทียนนั่งถือสาม
สักเทือหนึ่งถือสาม
สาม ตัวสามตัว
เออส่วนกบ
มีกบ
กบ
มีกบ
เออมีปลามีเอียน
ตัวหนึ่ง
ปลาเอียน
มีปลาแล้วก็มีปลาไหล
เออ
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 เอี้ยนกับปลาไหล
เออเอียนกับปลาไหลละอัน
เออปลาไหลเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องจะบ่
เดียวกันล่ะ
เออ
เข้าใจ
อ่า
ปลาไหลอืม
ปลาไหลนี่คือจะเป็นหนึ่ง
โอ้ใช่เออยาว
อืม
อืมปลาไหลเราตีเป็นหนึ่ง
ปลานี่
เราตีเป็นหนึ่ง
เป็นปลานี่ มันต้องเป็นแปด
ปลาเป็นแปด
กบต้องเก้า
กบเป็นเก้า
เออ
ก็เลยได้เลขตีเป็นสามตัว
เออทีนี้ก็ไปอัน ก่อนที่นอนนั่น ไปกินกล้วยเศษกุมารน่ะมันเหลืออยู่เครื่องหน่วย
เนี่ย
พอนอนลงกำลังเสียบเนี่ย มันตบหลังจนเสด็จ มันจะเป็นหาหานี่
เอา
มันเอาสองมือได้เปะลงเลย วางหัวไหล่
เฮ็ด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 จังไดเฮ็ดเฮ็ดเบิ่ง
ระวัง เนี่ยมันเอามือตีเปะเสีย
เฮ็ดจังได อ่า
ไปกินกล้วยมัน
ไปกินกล้วยกุมาร
<laughs> เออกินกล้วยกุมาร
อันนี้คือความฝันหรือว่าเป็น ในฝันบ่
ในฝันละกำลังเสียบเสด็จเลยมันก็
กินกล้วยนี่กินก้อนฝันก้อนนอน
โอ้
เอออันนี้กินดี
ขึ้นไป จะไปจับยังไปไว้แล้วไปถือกล้วยมันก็เลยไปกิน
อ่า
โอ้บ่ กล้วยกุมารกูตัวเนี่ยว่ายังไม่พอกินเด้อท่านดอกเครื่องเดียวเนาะ
พอแต่ไปนอนเราถือฟ้ามือเลย
ว่าถือกำลังเสียบแล้วถือฝ่ามือมันนั่นมันสิมันสุกหรือมันตบล่ะ
ๆซอฟ้าเลย
เออ
อืม
มันสองมือ
เออสองมือมันละ
สองมือ
เฮ็ดจังซี่เลย
นั่นมันนั่งจังซี่เนาะ
มือห้าอืม
อืม
มันสิสองมือตัวเป๊ะสะเดิดห้วยมันคือแห้งแต่สนุก มันไม่ได้ออกหาหาแล้วนี่ละอันหนึ่ง
อืม
เอา
เฮ้ยเรามีทั้งสองตัวนะ
อันนี้อาจจะเป็นลาง
อ่าแม่นเอาเอานี่
เออ
เนาะ
เป็นรางเนาะ
เนาะ
เออ
ห้าห้าเป็นล่าง
ฮ่าฮ่า
เออหาหา นี่ได้นี่แหละ
แต่รวมทั้งเบิดแล้วเลขก็บ่ได้หลายเด้
ว่าหลายตัวแค่นี้ล่ะ
มีหนึ่งมี อ่าแปดมีเก้า
อืม
กับห้า
อืมอันนั้นก็หกตัว
เลขสี่ตัว
อันนั้นหกอันนี้สี่
สี่ตัวถ้า
อันนั้นสามตัวมันต้องเป็นหกตัว
แม่นถ้า ถ้าจับออกมามันก็สิได้หกตัวละสามตัวนั่น
เอาดึงดึงเออเออเอออันสามตัวนั่น
แต่ว่าอันนี้หาหานี่ ตัวเดียว
เอาเดี๋ยวให้
อืมห้าห้านี่ตัวเดียวแล้วมันมีตัวกลับแล้ว
อืม
เดี๋ยวให้เราเขียนให้เนาะ
ให้เราเขียนให้เอามา
ตามความฝัน
ตามความฝัน
เอาเขียนเลย
ครับสมวกสักปลา
ไม่จอยเขียน
เอาผู้ใดสิเขียน
นะครับ ลายมือเราตัวเขาจังแมน
ให้เราเขียนเองรถมา
มันคอยขังวันนั้นลายมือเราเด้อขังอ่ะ
เขียนนั่นสามตัวแล้วก็เขียนนั่น สองตัวห้าห้านั่น
เอา
เอาให้เราเขียนเลย
เดี๋ยวเขียนตัวน้อยเด้อเขียนตัวใหญ่
สีสีออกก็ล่ะ เอาเอาทั้งเอาทั้งไงเนี่ยเขียน
เอา เอาทั้งใหญ่ๆน่ะเป๊ะๆนั่น เอาทั้งใหญ่ๆเป๊ะๆเลยเด้อเขียนเลยเด้อ
ไล่เป้
เอาบ่บ่เอาดอกอันนั้นน่ะ
อันที่พี่น้องที่คลิปก่อนเนี่ยเขาไปขออยู่กลางปราสาทเนาะ
แม่นเขาไป
จุดธูปขอได้
ไปนี่ต้องจุดธูป
ห้าสามศูนย์ กับเก้าสาม
อืม
อันนั้นพี่น้องก็ตามก็ต้องตามได้ ห้าสามศูนย์กับเก้าสาม ตัวนี้ส่วนความฝันนี่ต่างหาก
อ่าเป็น
ครับ
น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะอันนี้เนาะ
โค้งสุดท้ายแล้ว
เพราะว่านี่ก็ใกล้มือแล้ว เลขนี้ เก้าโอ้เขียนงามแถวนี้
เก้า
แปด
แปด
อืม
หนึ่ง
หนึ่งนั่นละ
นะเนี่ย
พี่น้องก็ไปจับแยกเอาเด้อ ห้าห้า
เนี่ยเลขหาพี่น้อง
เลขห้าคือเป็นจังสั้นเนาะ
เลขหาแปลกที่สุดแล้วครับพี่น้องนี่ผู้เฒ่าอ้าวโซ
เอา โซ่เอาโซ่
ขึ้นเลย
อ่านี่นี่นี่ได้สำนี้แล้วดิ
หันมาทางนี้บ้าน นี่ซ้ำนี่
ออกแท้
เอาเลขห้าคือ
ได้แล้วเด้อ
แล้วพี่เนี่ย
เป็นจังสั้น
พี่น้อง
ออกแท้ละบา
เนาะพี่น้อง
เอ้ยนี่
นิโอเลขห้าเนี่ย
เบิ้งครับว่า
เออ
เลข
เอา
จะมองไปเห็น
ห้าจังเลขสอง
เอาลง
บ่เลข
กลับหัว
เอา
ห้าเนี่ย
แท้
ลงนิดนึงเอาลงบังหน้าเออเอาขึ้นเอาขึ้นนิดนึง
เออนี่
นานละ
โอเค
เอาพี่น้อง
นี่
ชัดเจนอยู่
เราตีเป็น เก้าแปดหนึ่งนะครับความฝันของเราที่ สักปลาที่หนึ่งได้สามตัว ครับมีกบมีปลามีปลาไหล กบตีเป็นเก้าปลาตีเป็นแปดปลาไหลตีเป็นหนึ่ง นะครับเก้าแปดหนึ่ง ส่วน อันนี้
เลขห้า
เลขหาเด้อครับบ่แม่นเลขสองไอ้ปิ้นท่อง
บ่แม่นล้อเลียเด้
บ่แม่นล้อเรือเด้อล้อเรือ
ครับบ่แม่นรอเรือครับบ่แม่นเลขสองปิ้นท่องเด้อ
บ่แม่นรอรอเด้อนะ
บ่เขียนแบบนี้เนาะ
อาจจะบ่เนี่ยเนี่ยเขียนปริศนาไทยนะพ่อใหญ่ตอง
เป็น บารอรอ
นะครับห้าห้านะครับได้ซ้ำนี้นะครับ
สองสองห้าห้าก็
พี่น้อง ลองเอาไปตามเอาไปพิเคราะห์เบิง ความฝันผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับพ่อใหญ่ตองนะครับผม
สามตัวพี่น้องไปตัดเอาเด้อ เก้าแปดหนึ่งนั่น
ดึงดึงใส่กันเอา
ก็จะได้เก้าแปด
ดึงขึ้นดึงลงมันฮะ
เก้าหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดเก้าไปสั่น
เอาไปกลับเอาเนาะ ส่วนสองตัวก็หาหาแค่นั้น อ่ะพี่น้อง
ครับผม
ได้แล้วฉบับ
อันไหนก็
เอา
ห้าห้า
หาหา
ฮะ
ก็เป็นสิบ
กันเป็นสิบแล้ววะ
หาหาก็เป็นสิบ
เอา
บ่
ปริศนาน้ำก้นนี่
บ่ไปซื่อๆดอก
เอาบอกไปดูซื้อเตะ
เอ อ
อ๋อเอาพ่อใหญ่ตอง อันอวยพรให้พี่น้องได้โชคดีในวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้พี่น้องได้โชคลาภไม่มีเงินมีทองมากลับบ้านมาเที่ยวหาพ่อหาแม่นะครับพ่อใหญ่ตอง
เด้อให้พากันโชคมีโชคมีลาภเด้อ ในวันที่สิบหกนี่เมื่อมันออกอ่ะ ลองพากันเสียงเบิ่ง เดี๋ยวจะเฝ้าทื่นหลายหลาย <laughs> คอยเฮ็ดคอยเป็นไป
เอาตามกำลัง
ตามกำลังของเจ้าของ ลองเบิ่งวัดนี่มัน ยังไงบุมันมันได้หลายโตเถอะบุ
บ่บ่หลาย
บ่หลายตัวได้ล่ะ
เวลาครับ สองตัวสามตัวแค่นั้นเอง
หลายหรอกครับ
กับเก้าแปดหนึ่งกับห้าห้าแค่นี้ไหม
ครับ
ส่วนสามตัวให้พี่น้องมาตัดเล่นเอา
ตัดเล่นเอา
นะครับ
เนี่ย ตัว
หืม
ตัวนี้มันก็ติดติดอยู่นี่แหละ
อืม
ตัวปลามันก็อยู่กลางนี่สิแหละ
อืม
ตัวเหล็กเก่ามันอยู่นอกมันนี่
อืม
กบบ่
เริ่มติดสามริ้ว ครับ
กบปลาเอียน
โอ้ผม
เอา
ใครที่รอความฝันของผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับ ได้แล้วเด้อพี่น้องเอาโซขึ้น
แม่นทางบ่แม่นทางบ่
ฮะ
เอา
ปินเอาใส่เบิ้งใส่เบิ้งปินเอาปินทางเบิ้ง
บ่แม่นเด้อ เออเนี่ย
ปีนท้องก็ได้
ปินเบิ้งปินเบิ้ง
เปลี่ยนเบื้องนั้น
เอออ๋อน่ะปินร้านนี้ก็จะเป็นสองไอ้สอง
หนึ่งแปดหก
สองสองกับหนึ่งแปดหกนั่นเนี่ย
สองสองหนึ่งแปดหก
เอาแล้วก็ปินเลย <laughs> แล้วก็ปินให้ถึงแล้ววะทีเนี้ย
เอาเอาพี่น้อง
เอาเอาครับผมโชคดีโชคดีนะครับผม
ตามนั้นเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณคร
ขอบัคุณ
บ
เอาขอบคุณครับพญาตองคร
ยายตองหลายครับสวัสดีคัร
ทุกคน
บ
โชคดีทุกคนัเด้อพี่น้องทุกคนก็ได้
บ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
กดแชร์กันแล้วกัน